คือที่วัดหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยไฟจะไม่มีวันดับเลยนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นสวนหมดเลยนะคะแต่ว่าด้วยความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อก็เลยถวายที่ดินให้แต่ก่อนก็เป็นสำนักสงฆ์จนทุกวันนี้เป็นวัดหลวงพ่อโอภาสีที่ใหญ่โตมากๆเดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงพ่อโอภาสีเคล็ดลับจะต้องถวายอะไรบ้างตามมาค่ะ น้ำมันก๊าซนะคะที่เราซื้อมาแล้วก็กาแฟดำชานะคะก็มาถวายตรงนี้เลยเห็นรูปของหลวงพ่อโอภาสีนะคะแล้วก็มาสวดบทด้านหน้าตรงนี้คือด้านในเนี่ยเป็นสรีระของหลวงพ่อโอภาสีนะคะก็ห้ามผู้หญิงเข้าให้เฉพาะผู้ชายเข้าไปได้ทั้งนั้นแต่ว่าผู้หญิงก็สามารถอธิษฐานข้างนอกได้ค่ะ คือที่วัดหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยไฟจะไม่มีวันดับเลยนะคะมีนัยยะอยู่2อย่างก็คือ1เป็นไฟที่บ่งบอกถึงแสงสว่างนำทางเวลาเราทุกข์ใจเวลาที่เราไม่สบายใจแล้วก็เห็นไฟเนี่ยเหมือนเป็นไฟธรรมะส่องแสงแล้วก็รวมทั้งยังเป็นไฟแห่งการดับกิเลสด้วยค่ะ